จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตร หลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะคิดถึงการคำนวณนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะวันที่สิบหกนะคะเพราะฉะนั้นทางเราขอมาคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้หลักร้อยบนนะคะ ตอนแรกนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักร้อยบนสำหรับสูตรนะคะเอาหลักแสนสองครั้งบวกหลักร้อยสองครั้งบวกกับเจ็ดคงที่นะคะ สูตรการคำนวณเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าบวกห้า ยี่สิบได้ตัวเลขศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดสำหรับผลออก <coughs> ขอโทษนะคะ รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์และเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดจากการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตร สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกเจ็ดนะคะสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสองได้ตัวเลขสอง สองบวกเจ็ดได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองสองเจ็ด การคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณในเลขเด่นนะคะเลขสองและเลขเก้าผลออกสามตัวบนสองสองเจ็ดเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะเลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสองสองเจ็ด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ได้ตัวเลขเด่นสี่ สี่บวกเจ็ดคงที่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม การคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสี่และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ สิบแปด สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบสองได้ตัวเลขสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด การคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสองและเลขเก้าผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้า เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนสองครั้งแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้า สามสิบสี่ได้ตัวเลขเด่นสี่ สี่บวกเจ็ดคงที่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่สี่หก สี่สี่หก การคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสี่และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนสี่สี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรสามตัวบนออกสี่สี่หกนะคะ คืองวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ผ่านมาไกลเลยนะคะ สามตัวบนออกสี่สี่หกนะคะการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ ที่จริงนะคะคือออกวันที่หนึ่งเมษายนแต่ รัฐบาลเลื่อนมาถึงนะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ เพราะฉะนั้นขอมาสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมนะคะมารับการคำนวณโดยกันนะคะทางเราก็ขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ หลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่นะคะสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ สิบแปดได้ตัวเลขแปดนะคะ แปดบวกเจ็ดคงที่ได้สิบห้าได้เลขห้าสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนะคะ ในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขแปดและเลขห้านะคะรอลุ้นในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศหกสามนะคะที่เลื่อนจากวันที่หนึ่งเมษายนมานะคะ การคำนวณสูตรของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดและเลขห้านะคะสำหรับหลักร้อยบนของเรานะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ